อึบอึบ สวัสดีครับ ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบ สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ กับช่องของคนบ้ารองเท้าวิ่งนะ ปิ้งปิ้ง ปิ้ง วันนี้เรามาดูอะไรกัน นะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง Run to Paradise กล่องใหญ่ สองคู่เปล่า มันเป็นเสียงที่เพราะจริง ส่งมาเร็วมากนะ สั่งเมื่อวาน ตอนบ่ายๆวันนี้ตอนเที่ยง ของมาถึง สองไหม ทึบ หนึ่ง กล่องน้ำตาลแต่ผมว่าเมื่อกี้ผมหลุดละมีคนเห็นแล้วล่ะ On เมื่อก่อน เป็นการปล่อยไก่ของผมนะเมื่อก่อนผมดูว่า รองเท้ายี่ห้ออะไร C Q Q N Q C นะอ่านตั้งนานถึงรู้ว่ามันเป็น On นะครับตลกมากๆ อะไรเอ่ยดูไซส์ก่อน 11M นะ CloudSurfer Max EU 45 UK 10.5 JP 29ก็นั่นแหละ ไปลองแล้วก็ต้องโดน นะ สำหรับผมรองเท้า On นะเอาจริงๆเลยคือ ไม่รู้สิเอกลักษณ์ของ On น่าจะเป็นสีขาวมั้ง ผมชอบสีขาวด้วยแล้วก็ เอกลักษณ์ของเขา ก็คือ นี่แหละเรียบๆนะสังเกตว่า On จะไม่มีสีฉูดฉาดมากยกเว้นตอนนี้ Cloud Boom Strike กับ รู้สึกจะเป็น Cloud Boom Max ที่จะเป็นสีแปรนๆมากขึ้นนะ เมื่อวานเพิ่งนั่งคิดได้นะว่า โต๊ะมันอ่อน เพราะมีพรมแล้วก็เลิกพรมออกแค่นั้นเองจบ ชั่งน้ำหนักกันเลย3 2 4นี่เป็นรองเท้า Max Cushion นะ รองเท้าในระดับ Max Cushion 3 2 5อ่ะ เทียบกับนี่ อะไรอ่ะเนี่ย นี่คือ On Cloud Eclipse มันไม่ใช่ต้นแบบนะ มันคือรุ่นก่อน นี่คือการพัฒนา ถ้าผมจำไม่ผิด ผมว่า Eclipse เบากว่า เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไม อ่ะ เบากว่าจริงๆ 310 310 เลยทีเดียวกับรองเท้าหนาใหญ่ขนาดนี้นะครับ วัดคู่เดิมก่อน ผมไม่สามารถจำรองเท้าได้หมด ความสูงรวมของ Eclipse 45 มนุษย์ตะขาบเนี่ยไม่ชอบอิงสเปคของบริษัทนะ เพราะว่าจริงๆรองเท้าคู่ใหญ่มันไซส์มันเพี้ยนกว่ากันอยู่แล้วนะ 45 กับ 41 drop 9 จริงๆก็ drop ไปอยู่แถวๆนี้แหละ 7 8 9 อะไรประมาณนี้ ทำไม Eclipse ถึงเบากว่า ลองมาดูกัน รองเท้ามันทรงคล้ายกันมากนะ แล้วจริงๆดูแล้วเหมือนกับว่าเจ้า Surfer Max เนี่ยดูเพรียวกว่า เพราะอะไร ถ้าเท่าที่ผมดูคือรู CloudTec ช่อง CloudTec ของ Eclipse มันโตกว่า เห็นไหมฮะ ช่อง CloudTec ของ Surfer Max เล็กลง เพราะฉะนั้นเนื้อก็เหลือเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ทั้งๆที่ว่าเขาปาดบริเวณนี้ละเห็นไหมเนี่ยปาดในขณะที่ Eclipse ลากใหญ่ๆมาเลยนะเรามาวัดความสูง ถ้าดูด้วยตาคือรองเท้าสูงเท่ากัน Surfer Max จะเรียกว่าเป็น Eclipse 2 ก็คงไม่ผิดนะ เพราะว่าทาง On ก็บอกเองว่ามันปรับปรุงมาจาก Eclipse นั่นเองนะฮะแต่เขาลบชื่อ Eclipse ออกแล้วเปลี่ยนเป็น Surfer Max นะมันเป็นเรียกว่าเป็นอะไร เป็นซีรีส์เดียวกันแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยอึ๊บอึ๊บ45 ก็ต้องเท่ากันแหละหน้าก็41เท่ากันนะ เท่ากันเป๊ะเลยสำหรับน้ำความสูงหรือที่เรียกว่า stack height นั่นเองนะ stack height เนี่ยบางทีบางท่านไม่เข้าใจนิดนึงนะ ผู้ผลิตบางเจ้าเขาวัดแบบมีแต่ความสูง midsole ไม่รวม outsole ไม่รวม insole นะครับ มันก็จะหนาไม่เท่ากัน หลายแบรนด์เลยทีเดียวที่เป็นแบบนั้นนะแล้วก็จะมีคนถามมาว่าพี่รองเท้ามันบางแค่นี้เองมันวิ่งไหวเหรอบอกว่าคุณดูสิรองเท้ามันหนามากเขาวัดคนละแบบกับความเข้าใจเราว่างั้นเถอะนะอ่ะเดี๋ยวมาเทียบกันไปเลยทีละอย่าง2อย่างนะครับระหว่าง Eclipse กับ ถือว่าเป็น รีวิวเทียบไปด้วยเลยละกัน เชือกเหมือนเดิม การล็อกเท้า เอ๊ะมันรองเท้าเดิมหรือเปล่าอารมณ์มันเหมือน Monster 1กับ Monster 2นะมันคล้ายกันมาก ผ้าก็คล้ายเดิม เปลี่ยนวิธีการเจาะรูเฉยๆนะแล้วก็ การร้อยเชือกจะดูแน่นหนากว่าเดิมเพราะว่าอันเดิมเป็น ห่วงเชือกเล็กๆซึ่งสวยนะสวยเก๋ผมไม่ได้ว่าอะไรนะแล้วก็จริงๆรัดได้มั่นคงดี นะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นี่ นะเป็นเชือกอันเล็ก แล้วก็เอาเชือกอะร้อยเข้าไปในห่วงของเชือกอันเล็ก พอมาเป็น Surfer Max นี่เชือกอันเนี้ยใหญ่เท่า นะครับใหญ่เท่ากับเชือกผูกคือมันใหญ่ขึ้นมันก็จะรัดแล้วก็รองรับ การดึงได้ดีกว่านะมันดึงง่ายกว่าเนี่ย สีดำๆเนี่ยนะ ลิ้น ดูสิ ลิ้นยืดๆนะครับนุ่มๆยืดๆของ Eclipse เหมือนกัน นะ ลิ้นเป็นผ้ายืดมีนวมให้เล็กน้อยเหมือนกัน insole เหมือนกันไหม ต่างชัดเลย insole ของ Eclipse เป็น โฟม เรียบอัด ค่อนข้างแน่น ดูการกด ประมาณนี้นะจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ชัดไหม แต่ ของ Surfer Max เป็น ฟองน้ำ ถ้าดูผมมานานจะเข้าใจคำว่าโฟมกับฟองน้ำโฟมคือผมจะรู้สึกว่ามัน อัดแน่นๆไม่มีรูนะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เรียบๆส่วนฟองน้ำก็คือลักษณะนี้มีรูพรุนๆนุ่มกว่าชัด นี่เป็นอย่างแรกที่จะทำให้รองเท้าสองคู่นี้ไม่เหมือนกันนะครับ feel จะไม่เหมือนกันเลยในการเหยียบใส่ลงไปปุ๊บ เจ้า Surfer Max ก็จะรู้สึกนุ่มกว่าทันทีเพราะ insole นั่นเองนะอันเนี้ยเนื้อมันจะคล้ายๆพวก Ortholite นะครับ ถัดไปอะไรอีกล่ะ ผ้าเหมือนกัน เปลี่ยน รอบข้อเท้า Eclipse เป็นนวม รอบบุรอบ นี่น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าวันที่ผมไปลองใส่เจ้า Surfer Max แล้ว มันรู้สึกรองเท้าเพรียวกว่า Eclipse ชัดเจน เพราะผมจำได้ว่าผมใส่ Eclipse แล้วดูเท้ากลมๆ นิดๆ ในขณะที่ใส่ Surfer Max ซึ่งเป็นสีขาวจริงๆ มันต้องคู่ใหญ่กว่ารองเท้าสี เข้มๆ แบบนี้นะ นี่ไง ข้อเท้ากลายเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับ เป็นแบบปกติ เออไม่ใช่แบบปกติ แบบไม่ปกติก็คือแบบเป็น บางๆ แล้วก็มีก้อนฟองน้ำอยู่ข้างใน ล็อกเท้าแบบรองเท้าซิ่งว่างั้นเถอะนะ มีอันนี้มาให้ด้วย อู้เริ่มเลอะแฮะ มี pull tab มาให้นะครับ ด้านหลัง อีกอย่างหนึ่งถ้าต่างกันเหรอ ความสูงของ ข้อเท้าของตาตุ่มนะ การเว้าบริเวณนี้ เจ้า Surfer Max เว้าต่ำกว่า และ เว้าเป็นแบบ เรียกว่าเห็นชัดนะ เนี่ยสไตล์ On คือมันจะต้องเป็นเหลี่ยมๆ การเว้า นี่ยิ่งเหลี่ยมเข้าไปใหญ่ สวย การเว้าแบบนี้ทำให้รองเท้าดูเพรียวด้วยนะ โครง heel cup ล่ะ ประมาณนี้นะ อ่ะ ต่างกันชัดละ heel cup แข็งโป๊ก บริเวณสันส้น ในขณะที่นี่ Eclipse จะกดได้ อันนี้ผมกดจริงๆนะ กดได้แค่นี้แข็งกว่าเยอะนะครับ ถัดไป โฟมดูความนุ่ม โฟมเป็น Helion นะฮะ Helion มี 2 อันคือ Helion ปกติคือแบบนี้เป็น super foam อันหนึ่ง ในรุ่นแรกนะครับ เป็น super foam รุ่นแรกของ On ว่างั้นเถอะ ในขณะที่ตัวใหม่ก็คือ Helion HF เป็นพวก PEBA Base มันจะ นุ่มกว่า ดูนะ จากมือ ผมรู้สึก ว่า Eclipse นุ่มกว่านิดนึง ดูการยุบ Eclipse เป็นรองเท้า Max Cushion ที่ผมเคยเอาไปวิ่งยาวนะ แล้วรู้สึก happy มาก รู้สึกดีมากวิ่งแล้วไม่ มันไม่กินแรง มันไปได้เรื่อยๆ กลิ้งไปได้เรื่อยๆนะครับเป็นรองเท้าที่กลิ้ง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 แต่ กิโลที่14นะครับ เกิด อารมณ์แปลกๆคืออยู่ๆบริเวณนี้ บริเวณนิ้วก้อย วิ่งอยู่ดีๆจากรองเท้าที่แน่นๆนุ่มแน่นนะครับไม่กระด้างแต่ไม่ยวบอยู่ๆมันยวบออก ไม่ใช่คนขาอ่อนนะมันยวบออกแบบนี้แสดงว่าไม่ใช่เรื่องคนขาอ่อนละ ตรงนิ้วก้อยยวบยวบวิ่งต่อไปอีกครึ่งกิโลมันก็ยังยวบผมก็เลยจบ long run ณวัน นั้นแค่14กิโลครึ่งกับ Eclipse นะก็รู้สึก เป็นแบบนั้นแล้วก็หลังจากวันนั้นก็วิ่งอีก10กิโลก็มีอาการเล็กๆคือเหมือนกับว่าพอวิ่งนานแล้วมันจะยวบ นะด้วยความที่ว่าน่าจะเป็นว่าช่องมันใหญ่นั่นเองพอทีนี้ รุ่นใหม่มันปรับหลายอย่างนะองศา ผมว่าองศาไม่เท่ากันแล้วเขาคว้านเล็กลงนะมันนอนอ่ะมันนอนมากขึ้น ตัว Eclipse เนี่ยมัน มุมมันตั้งเชิดขึ้นมากกว่า เพราะฉะนั้นการรับแรงไม่เหมือนกัน แน่นกว่า บีบแล้วแน่นกว่าชัดเลย น่าจะรับแรงดีกว่า ดูตรงส้นนิดหนึ่งดู CloudTec ตรงส้น อันนี้เขาเรียกว่า CloudTec Phase นะ CloudTec Phase คือเป็นช่องแบบใหม่แบบนี้คือเป็นช่องเอีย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 งในขณะที่ CloudTec ปกติเดี๋ยวผมยัง มันวางอยู่แถวนี้ไหม ยังมีอยู่นะ CloudTec ปกติ มันจะอารมณ์ประมาณนี้ อันนี้เป็น Echo 1 เห็นไหม CloudTec ปกติจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เรายุบแบบนี้ นะ CloudTec Phase คือเต็มแล้วเจาะรูไม่เหมือนกัน มันผมว่ามัน เนี่ยอ่ะดูตรงส้นเทียบกันดู คู่นี้ใช้แรง บีบเยอะกว่า อย่างที่3ที่ต่างไป เอา Speedboard ซึ่งประหลาดที่สุด เป็น Speedboard ที่ลงมาอยู่ข้างล่างเหมือนพวก Torsion นะในรองเท้าแล้วก็เหมือนรองเท้าแฟลตสมัยก่อนซึ่งมีแกนพลาสติกอยู่ข้างล่างประมาณนี้ฮะ อันนี้คือ Speedboard ของเขาที่เขาเรียกว่า Speedboard แต่ว่าจริงๆปกติ Speedboard จะมาไว้บริเวณนี้หมดนะครับอันนี้คือรองเท้ามันเจาะรูเขาก็เลยย้ายลงมาไว้ตรงนี้แทน พอเป็นคู่นี้ Speedboard หายไป นะ จริงๆมันไม่ได้ต่างมากนะคือ โดยรวมแล้วมันค่อนข้างเหมือนเดิมนะแล้วก็ยางหนาขึ้นนิดนึง ยางใหญ่ขึ้นนิดนึงคือปิดยางปิดมากขึ้นน้ำหนักขึ้นมาจากยางนี้ด้วยแล้วก็ Speedboard ทั้งที่ Speedboard หายแต่น้ำหนักดันเยอะกว่า คู่นี้ไม่มีนะ Speedboard อ่ะดูเลยก็ได้ รองเท้ามันม้วนได้แบบนี้ ไม่มี เนี่ยพอมี Speedboard แล้วมันจะเป็นเนี่ย มันงอไม่ได้ คู่นี้จะกลิ้ง วันที่ผมไปลองผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้มันไหล มันเหยียบแล้วมันแน่นมันยุบนิดเดียวแล้วมันก็ไหลไปเรื่อยๆไหลฟึบข้างหน้าก็จะยุบนิดนึงนิดเดียวแล้วก็ไหลนะเป็นรองเท้าที่ไหลแทนจากคู่นี้ที่มันเป็นรองเท้ากลิ้งกลิ้งส่งแรงกลิ้งกลิ้ง ไม่รู้ว่าจะทายถูกเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ หรือมะรืนนี้จะเอาไปลองวิ่งดูนะฮะกับ On CloudSurfer Max โดยรวมแล้วผมก็ถือว่าพอใจนะ ข้างในมีอะไรต่างอีกไหมเอ้ยต่าง ลิ้นถึงแม้จะเมื่อกี้บอกว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรก็ เหมือนกันยืดๆแต่อันเนี้ย แถบ gusset อ่ะมันไม่ได้ชัดเจนมันจะเป็นแบบ เย็บ ติดไว้กับ ผ้าบุด้านในแต่ พอมาเป็น Surfer Max เป็น gusset จริงๆคือเป็นแถบผ้าลงมา สองข้างแบบนี้นะ ความระบาย น่าจะดีขึ้นนิดนึงนะเพราะว่าด้านข้าง ถ้าสังเกตดู Surfer Max มีรูเยอะกว่า Eclipse ซึ่ง มีแค่นี้ นะด้านหน้าพอกันนะครับรูไม่ต่างกัน ยางลองฟังเสียง เหนียว ยางเหนียว นะคู่นี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่รู้สึกว่า ไม่ได้นะคู่นี้มันเก่าละอันนี้มันใหม่ยางมันเหนียวกว่าหนึบกว่านิดนึง เดี๋ยวลองใส่ดูสักหน่อยนะแล้วเดินแล้วบอกอาการเพื่อนๆดูซิว่าอีกทีว่ามันเป็นยังไงนะ ลองคู่นี้ ข้างซ้าย เอ๊ะข้างขวา อู้ ข้างขวาข้างขวา นะกับSurfer Max ที่ข้างซ้าย ลองกันสดๆอย่างนี้แหละนะ ปึ๊บ อุ้ย fitting เท่าๆกัน ไม่เท่าแฮะSurfer Max ยาวกว่านิดหน่อย ด้านข้างพอๆกัน เนี่ยมันไม่เหมือนกันจริงๆคือ Eclipse จะเป็นรองเท้าที่แบบพอไปถึงหน้าเท้าปุ๊บมันส่งแรงแล้วคือหัวจะทิ่มลงนะ ในขณะที่ Surfer Max เหรอ มันจะแบบยุบไปตลอดทางค่อยๆยุบไป นะอารมณ์มันก็คือ ค่อยๆยุบไปเรื่อยๆเพื่อให้รองเท้าไหล การ transition เท้าจะไม่เหมือนกันมันจะ smooth มันจะวืบแบบนี้ในขณะที่ Eclipse มันจะแบบนี้ อึบ อึก คนละอารมณ์กันประมาณนี้นะคืออันนี้กลิ้ง อันนี้ไหล นะถ้าเร่งความเร็วถ้าเทียบความ smooth ผมว่า Surfer Max จะให้ความ smooth ที่มากกว่า นะครับเดี๋ยวลองวิ่งแล้วเดี๋ยวจะมาเล่ากับ On CloudSurfer Max ขอบคุณ Run2 ที่ส่งรองเท้ามาอย่างรวดเร็วพร้อมกับใบเสร็จนะ สวัสดีครับ